O Outside-in คิดและทำตามสิ่งที่ลูกค้าชอบ Outside-in คือ การคิดในมุมมองของลูกค้า และส่งมอบบริการตามที่ลูกค้าชอบ มิใช่การทำตามที่ใจตนเองต้องการ หรือพยายามยัดเยียดสิ่งที่ตนเองอยากส่งมอบให้ลูกค้า Outside-in เป็นการบริการช่วยลูกค้าในการซื้อ มากกว่าการพยายามจะขายให้ลูกค้า โดยมองที่ความต้องการของลูกค้าเป็นหลัก และส่งมอบสิ่งที่ตรงใจให้แก่ลูกค้า ประเด็นสำคัญในการส่งมอบบริการแบบ Outside-in คือ ค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจริงๆ เราจะส่งมอบบริการอย่างไรให้ลูกค้าเหนือกว่าผู้อื่น ท่านอย่าลืมว่าในทุกธุรกิจเริ่มต้นที่ลูกค้า ดังนั้นหากทำธุรกิจส่งมอบบริการให้แก่ลูกค้า ต้องนึกเสมอว่าอะไรที่ลูกค้าต้องการ เราจะส่งมอบให้แก่ลูกค้าได้อย่างไร หากพนักงานคนใดบอกว่างานของตัวเองไม่มีส่วนใดเกี่ยวข้องกับลูกค้าเลย สรุปได้ว่างานนั้นไม่จำเป็นต้องทำ ตัวอย่างพฤติกรรมที่แสดงถึง Outside-in เช่น ยิ้มไหว้ต้อนรับลูกค้า สอบถามถึงความต้องการของลูกค้า ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้าเสมือนเป็นปัญหาของตนเอง นำเสนอสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกค้าทุกครั้งที่มีโอกาส จัดส่งสินค้าตรงเวลาที่นัดหมายไว้ ให้ลูกค้ารอไม่นาน นำเสนอสินค้าหรือบริการตามความต้องการที่ลูกค้าแจ้งไว้ ช่วยดูแลลูกค้าแม้ว่าจะเป็นเวลาพักหรือนอกเวลางาน ตัวอย่างพฤติกรรมที่แสดงถึง Inside Out เช่น ให้ข้อมูลกับลูกค้าแบบถามคำตอบคำ เสนอสินค้าหรือบริการตามที่เราอยากจะขาย ไม่สอบถามข้อมูลความต้องการของลูกค้า ตัดสินลูกค้าจากบุคลิกและการแต่งกาย มองลูกค้าในแง่ลบ ไม่สนใจลูกค้าบางรายโดยคิดเอาเองว่าเขาคงไม่ซื้อ ส่งสินค้าไม่ตรงเวลา ซ่อมงานแล้วไม่หาย บอกลูกค้าว่าให้มาใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากพนักงานมีหลักการในการทำงานบริการลูกค้าแบบ Outside-in แล้ว ไม่ว่าพฤติกรรมใดๆที่เขาแสดงออกมา ย่อมสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าแน่นอน หากพนักงานมีหลักการในการทำงานบริการลูกค้าแบบ Outside-in แล้ว ไม่ว่าพฤติกรรมใดๆที่เขาแสดงออกมา ย่อมสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าแน่นอน แต่หากองค์กรมีกลุ่มพนักงานที่มีมุมมองแบบ Outside-in อยู่มาก ก็จะทำให้องค์กรตอบโจทย์ลูกค้า ประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้อย่างแน่นอน เพราะสิ่งที่ลูกค้าได้รับประสบการณ์ดีๆนั้น ย่อมจะสะท้อนไปถึงคนรอบข้างของเพื่อนๆ และครอบครัวของลูกค้าอยู่นั่นเอง ต้องนึกเสมอว่าอะไรที่ลูกค้าต้องการ เราจะส่งมอบให้แก่ลูกค้าได้อย่างไร